สวัสดีค่ะ สวนนิสาพรบอนสีนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ รอบบ่ายนี้จะเป็นไม้จัดเซตนะคะ จัดมาด้วยกันทั้งหมด สิบ เซตนะ ในแต่ละเซตจะมีไม้สี่ต้นนะคะ ให้อยู่ที่เซตละ สี่ร้อย นะคะ สี่ร้อย บาทรวมส่งให้ได้ทั้งโอนและปลายทางเลยนะคะ แพ็คแบบตะกร้าส่งไปรษณีย์ไทย อี เอ็ม เอส ค่ะ ลงคลิปไว้วันอังคารที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์นะคะ จัดส่งให้วันพุธนะคะ พรุ่งนี้นะจ๊ะ สิบห้า กุมภาพันธ์ค่ะ แพ็คแบบตะกร้านะคะ แพ็คให้อย่างดี วี ไอ พี ทุกต้นนะคะ ไม่ว่าไม้จะราคาไหนอย่างที่เคยบอก ร้านของแม่ค้านะคะ แพ็คให้อย่างดีมาตรฐานเดียวกันทุกต้นจ้า อ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเซตที่หนึ่งจะประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะ เซตแรกก็จะมีเป็นนพเก้านะคะ หนึ่งต้นค่ะ ตัวนี้เป็นเพชรมณฑลนะคะ หนึ่งต้นนะ มีสองต้นในกระถางนะจ๊ะ เพชรมณฑลอีกหนึ่งกระถางนะคะ แล้วก็เป็นสามวังนะคะ สามวังหนึ่งต้น ตัวนี้จำชื่อไม่ได้ค่ะ แต่เป็นไม้มีชื่อนะ เดี๋ยวไปถามชื่อมาให้นะคะ เอาเป็นว่าจำชื่อไม่ได้นะคะ หนึ่งต้นแต่สวยมากนะคะ เดี๋ยวนึกชื่อได้ก่อน เดี๋ยวแม่ค้าแปะไปให้เด้อ อ่ะ สี่ต้นนี้ก็จัดอยู่ในเซตที่หนึ่งค่ะ สี่ร้อยบาทเท่านั้น รวมส่งให้ได้ทั้งโอนและปลายทางนะคะ แจ้งแม่ค้าได้เลยว่าดูมาจากไม้จัดเซตครั้งที่จุดๆๆนะคะ รับเซตที่เท่าไหร่นะ แล้วก็สะดวกโอนหรือปลายทางแจ้งแม่ค้าได้เลย จะได้สรุปยอดให้นะคะ ต่อมาเซตที่สองจ้า เซตที่สองก็จะมีเป็นณเมืองนนท์นะคะ ณเมืองนนท์จะมีสกิดติดด่างชมพูมาแล้วแบบนี้นะคะ ณเมืองนนท์หนึ่งต้นนะคะ สัจธรรมนะคะ หนึ่งต้น ทิพวารีค่ะ หนึ่งต้นนะคะ สกิดสกิดอยู่เหมือนกันนะ ทิพวารีก็คือดารานพรัตน์นะคะ แต่เขายังไม่ด่าง แต่นี่มีเชื้ออยู่นะ อาจจะเปิดใบด่างหลังๆท้ายๆก็ได้นะคะ ให้ไปด้วยหนึ่งต้น แล้วก็เป็นนพเก้านะคะ นพเก้าอีกหนึ่งต้นค่ะ สี่ต้นนี้นะคะ จัดอยู่ในเซตที่สองจ้า ต่อมาเซตที่สามนะคะ ก็จะมีเป็นอันดามันนะคะ อันดามันหนึ่งต้นนะคะ ณเมืองนนท์นะคะ ณเมืองนนท์ที่แม่ค้าเลือกมาให้สกิดติดด่างชมพูมาแล้วทุกต้นนะคะ อันนี้ใบใหม่นะ เห็นไหม ให้ไปด้วยหนึ่งต้นนะคะ แล้วก็จะเป็นนพเก้านะคะ นพเก้าหนึ่งต้นค่ะ แล้วก็จะเป็นสีปราดนะคะ กัดสีมาแล้วแบบนี้อีกหนึ่งต้นนะคะ สี่ต้นนี้ก็จัดอยู่ในเซตที่สามนะคะ สี่ร้อยบาทเท่านั้นจ้า ต่อมาเซตที่สี่ค่ะ เซตที่สี่ก็จะประกอบไปด้วยณเมืองนนท์นะคะ ณเมืองนนท์สกิดติดด่างมาแล้ว ใบใหม่สวยมาเลยนะคะ กระถางนี้รู้สึกจะมีสองต้นนะ มีต้นลูกแทงมาด้วยนะ อ่า ณเมืองนนท์หนึ่งต้นนะคะ ทิพวารีนะคะหนึ่งต้น สัจธรรมนะคะหนึ่งต้น ตัวนี้มีชื่อว่าพร พรสวรรค์นะคะ พรสวรรค์ให้ไปอีกหนึ่งต้นนะคะ จัดอยู่ในเซตที่สี่นะคะ สี่ต้นนี้ ต่อมาเซตที่ห้าจ้ะ เซตที่ห้าก็จะประกอบไปด้วยสัจธรรมนะคะหนึ่งต้น กระถางสี่นิ้วทั้งหมดเลยนะคะ อันดามันจ้ะหนึ่งต้นนะคะ มีป้ายเขียวป้ายชมพูมาแล้วแบบนี้เนาะ แล้วก็เป็นณเมืองนนท์นะคะ ณเมืองนนท์เห็นไหมสกิดติดด่างชมพูมาแล้วนะจ๊ะ ณเมืองนนท์หนึ่งต้น แล้วก็จะเป็นจำชื่อไม่ได้ค่ะ อีกหนึ่งต้นนะคะ นึกชื่อไม่ออกค่ะ ติดอยู่ริมฝีปากนะคะ ให้ไปด้วยอีกหนึ่งต้นนะคะ เซตนี้ก็จัดอยู่ในเซตที่ห้านะคะ เซตที่ห้า ต่อมาเซตที่หกค่ะ เซตที่หกก็จะประกอบไปด้วยเพชรมณฑลนะคะหนึ่งต้น สัจธรรมค่ะหนึ่งต้นนะจ๊ะ ทิพวารีหนึ่งต้นค่ะ แล้วก็จะเป็น เอ่อ ณเมืองนนท์นะคะ ใบใหม่เปิดชมพูมาเลยนะคะ สวยๆอีกหนึ่งต้นนะคะ ณเมืองนนท์ อ่า สี่ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่หกนะคะ ค่อยๆดู ค่อยๆพิจารณาหน้าไม้กันไปทีละเซตนะ ได้ตามนี้เป๊ะๆเลยนะคะ หมดแล้วหมดเลยไม่มีจัดเพิ่มนะคะ ลูกค้าจะได้รับหน้าไม้อย่างที่เห็นไปแบบนี้ทุกเซตเลยนะคะ อ่า ต่อไปค่ะ เซตที่เจ็ดนะคะ ก็จะมีไม่ทราบชื่อหนึ่งต้นจ้า เอ่อ เพชรมณฑลนะคะหนึ่งต้น ณเมืองนนท์นะคะ ณเมืองนนท์หนึ่งต้นนะคะ ติดสกิดด่างชมพูมาแล้วนะจ๊ะ แล้วก็เป็นสัจธรรมนะคะ สัจธรรมให้อีกหนึ่งต้นค่ะ สี่ต้นนี้ก็อยู่ในเซตที่เจ็ดนะคะ เซตที่เจ็ดจ้ะ ต่อมาค่ะ เซตที่แปดนะคะ เซตที่แปดก็จะประกอบไปด้วยนพเก้านะคะ เป็นด่างขาวด่างเหลืองแบบนี้เลย ออกแดงๆแซมมาแล้วนะคะ นพเก้าหนึ่งต้น ทิพวารีค่ะหนึ่งต้น ณเมืองนนท์นะคะ ณเมืองนนท์เห็นไหม ติดชมพูมาเหมือนกันอีกหนึ่งต้นนะจ๊ะ แล้วก็จะเป็นพรสวรรค์หนึ่งต้น อันนี้น้องหนอนแอบกัดใบไปนะ นะคะ ขอคนรับได้นะ มีน้องหนอนแอบกัดยอดไปเนาะ น่าตีจริงๆนะคะ พรสวรรค์นะคะ ให้อีกหนึ่งต้นนะคะ อ่ะ สี่ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่แปดนะคะ เซตที่แปดต่อมาค่ะ เซตที่เก้านะคะ เซตที่เก้าก็จะมีอันดามันนะคะ หนึ่งต้น ต้นนี้ไม่ทราบชื่อค่ะ ไปด้วยหนึ่งต้นนะคะ แต่สวยมาก แล้วก็มีทิพวารีค่ะ หนึ่งต้น แล้วก็เป็นนพเก้านะคะ ให้อีกหนึ่งต้นจ้า สี่ต้นนี้ก็จัดอยู่ในเซตที่เก้านะคะ ต่อมาค่ะ เซตที่สิบ เซตที่สิบก็จะประกอบไปด้วยเพชรมณฑลนะคะ เพชรมณฑลมีสองต้นในกระถางนะ ตัวนี้ถ้าจำไม่ผิดจะชื่อว่าทองอุไรนะคะ ทองอุเอ้ยไม่ใช่ค่ะ ทองประกายแสงนะคะ ตัวนี้ทองประกายแสงนะคะ หนึ่งต้น แล้วก็จะเป็นณเมืองนนท์ค่ะ ณเมืองนนท์หนึ่งต้นนะคะ แล้วก็จะเป็นทิพวารีค่ะ หนึ่งต้นนะคะ อ่ะ สี่ต้นนี้ สี่ต้นนี้ก็จัดอยู่ในเซตที่สิบค่ะ สี่ต้นนี้จัดอยู่ในเซตที่สิบนะคะ อันนี้สำหรับเซตที่แปดอะ ถ้าใครถูกใจเซตที่แปดอะ แต่พอดีต้นนี้น้องหนอนเขากินใบไปเนาะ เดี๋ยวแม่ค้าแถมต้นไม้ไปให้หนึ่งต้นนะคะ สำหรับเซตที่แปดเนาะ แถมพะโมกไปให้หนึ่งต้นละกันนะคะ เฉพาะเซตที่แปดนะ เพราะว่าสุดวิสัยจริงๆ เพิ่งกัดเมื่อคืนเลยเนี่ย นะ ตื่นมาเห็นแล้วแหม อยากจะกรี๊ดนะคะ เพิ่งกัดใบใหม่ไป กัดใบล่างไม่เท่าไหร่ กัดใบยอด เซตที่แปดเนาะ ถ้าใครรับนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าแถมพระโมคคัลลานะไปให้อีกหนึ่งต้น เฉพาะเซตที่แปดนะจ๊ะ ส่วนเซตอื่นๆไปตามปกตินะคะ สวยสมบูรณ์ทุกเซตนะคะ เซตละสี่ร้อยบาทนะคะ รวมส่งให้ได้ทั้งโอนและปลายทางนะจ๊ะ ถูกใจเซตไหนโทรหาแม่ค้าได้เลย ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หนึ่ง เก้า สี่ เก้า แปด แปด มีเฟซทักเฟซ มีไลน์ทักไลน์ ถ้าไม่มีเฟซหรือไม่มีไลน์โทรหาแม่ค้าได้เลยนะคะ คุณพ่อคุณแม่โทรมาได้เลย ไม่ต้องรอลูกหลานนะ คุยกับแม่ค้าได้เลย จดที่อยู่เบอร์โทรให้พร้อมนะคะ ค่ะ ก็จะมีประมาณนี้เนาะ สำหรับวันนี้ขออนุญาตจบคลิปไม้เซตแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ